ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ เลือกซื้อได้ที่ 4Lifemyshop คุณผู้ฟังครับการที่คนเราจะหาผลิตภัณฑ์สักผลิตภัณฑ์ที่จะมาดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับแน่นอนเราก็ต้องนึกถึงสรรพคุณเราก็ต้องนึกถึงความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับที่เราจะได้มานะครับประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพของเรานั้นมันจะต้องตรงและก็มันจะต้องจริงนะครับ ผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีบันทึกไว้ในหนังสือ PDR นะครับซึ่งเป็นบรรณานุกรมสำหรับแพทย์และก็เภสัชในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งก็มีการใช้กันทั่วประเทศนะครับผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor โดยเฉพาะ 4Life Transfer Factor Plus นั้นเป็นสูตรผสมของสมุนไพรนะครับที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้จริงนะครับถึง 437% ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศสหรัฐอเมริกา ผลของการพิสูจน์วิจัยนะครับสามารถที่จะยืนยันได้ว่าผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor Plus นั้นสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงสุดนะครับถึง 437% อันนี้ก็อยากให้คุณผู้ฟังได้ศึกษาและก็หาข้อมูลในเรื่องของ Transfer Factor กันดูนะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆกับผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor กันนะครับ สายด่วนปรึกษาโทร 084 125 0585 1 ขวดราคา 2,488 บาทจากราคาเดิม 3,320 บาทลดให้ทันที 832 บาท ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ เลือกซื้อได้ที่ 4Lifemyshop